เรายังจำคืนนั้นได้ดี คืนที่สวนหย่อมข้างบ้านถูกไฟไหม้จนเป็นตอตะโก กลิ่นควันยังคละคลุ้งในความทรงจำ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นเดือน ชาวบ้านก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ทุกคนบอกว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ แต่เราสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ บางครั้งเราได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนคนคุยกัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย ด้วยความอยากรู้ เราตัดสินใจย่องเข้าไปกลางดึก แสงจันทร์สลัวฉายให้เห็นซากไม้ดำทะมึน แทนที่ดอกไม้เคยบานสะพรั่ง ทันใดนั้น ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แล่นไปทั่วร่าง จู่ๆ กลิ่นไหม้ควันไฟก็ลอยมาอีกครั้ง เหมือนวันแรกที่เกิดเหตุ พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะคิกคักที่ดังขึ้นข้างหูอย่างน่าขนลุก เราหันขวับก็เห็นเงาดำทะมึนลอยขึ้นจากพื้นดิน มันไม่ใช่เงาคน แต่มันคือกลุ่นควันดำที่รวมตัวกันเป็นร่างคล้ายมนุษย์ ดวงตาแดงก่ำจ้องมาที่เราอย่างอาฆาต ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาเราอย่างรวดเร็ว เรากรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีไม่คิดชีวิต ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปในสวนนั้นอีกเลย ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่ถูกเผาไปไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่รวมถึงวิญญาณแค้นที่ยังคงวนเวียนและรอคอยใครสักคนที่จะก้าวเข้าไปในความมืดมิดนั้น ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง